สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลฟ์เฟซบุ๊กปี2024นี้ค่ะขั้นแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google ค่ะแล้วเซิร์ชคำว่า w w w t um ์ไวยเว k บทัมคิ k ค o m ค่ะสะกดแบบนี้นะคะ w w w t u m h a i ว็บ k ูเค่ะเข้ามาถึงหน้าแรกนะคะให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะหลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านแปตัวค่ะ แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะเพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะสามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่แอดทำให้นะคะหรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะหลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ ะะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเราหลังจากนั้นนะคะเราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคําสั่งซื้อใหม่ค่ะให้เรานะคะดูตรงครําว่าหมวดหมู่ค่ะแล้วเลือกตรงคําว่า Facebook ต่างชาติค่ะหลังจากนั้นดูตรงครําว่าบริการนะคะแล้วเลือกตรงคําว่าไลฟ์โพสตรูปวิดีโอ Facebook ต่างชาติค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำลิงก์ Facebook ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวางแล้วใส่จำนวนได้เลยค่ะแล้วกดส่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าโพสต์ของเราเนี่ยมีคนกดไลค์อยู่ที่1งคนนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากเราเพิ่มไลค์ไปแล้วเนี่ยยอดไลค์ของเราจะเพิ่มขึ้นไปที่เท่าไหร่คะและนี่นะคะคือยอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากเพิ่มไลฟ์เฟซบุ๊กแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่ www. ทํำให้คีบีเคเคดค่ะสะกดแบบนี้นะคะ www. ทํำให้คีบีเคเคดคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ